Toyota Camry เจเนอเรชั่นที่ สาม หรือโค้ดตัวถัง เอ็กซ์ วี สามสิบ ที่ทำตลาดในประเทศไทยช่วงปี สองพันสาม ถึง สองพันหก Camry โฉมนี้ถือเป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์ครั้งสำคัญของ Toyota ในไทย จากรถซีดานทั่วไป สู่รถที่ดูหรู สุภาพ และเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ตัวรถมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจน ห้องโดยสารกว้าง นั่งสบาย และเก็บเสียงได้ดี จนได้รับความนิยมทั้งในกลุ่มผู้บริหารและครอบครัว ในไทย Camry Gen สาม มีเครื่องยนต์หลักให้เลือก คือเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร และ สองจุดสี่ ลิตร เน้นการขับขี่ที่นุ่ม เงียบ และความทนทานเป็นหลัก จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ขับง่าย เหมาะกับการใช้งานทุกวัน รวมถึงการเดินทางไกล ช่วงปี สองพันห้า ถึง สองพันหก Camry รุ่นนี้ได้รับการปรับโฉมเล็กน้อย ทั้งกระจังหน้า ไฟหน้า ไฟท้าย และอุปกรณ์ภายใน ช่วยเพิ่มความทันสมัย และเสริมภาพลักษณ์ความพรีเมียมมากขึ้น Camry Gen สาม ในไทยยังขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ช่วงล่างนุ่ม และค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง ทำให้แม้เวลาจะผ่านมากว่า ยี่สิบ ปี ก็ยังเห็น Camry โฉมนี้วิ่งอยู่บนถนนไทยจนถึงปัจจุบัน
We drive Toyota.